เซลล์กลางปีสุดปังกลับมาแล้วกับ Sephora Beauty Plus Sale ที่รวมน้ำหอมกลิ่นฮิตไว้ที่นี่แล้ว อย่างตัวแรกกับ Gucci ตระกูลดอกไม้ หอมหวานแบบสดชื่น หรือจะเป็น Moschino Toy to Bubble Gum หอมน่ารักสดใส อมเปรี้ยวอมหวานชอบออกแนวเซ็กซี่ต้องตัวนี้เลยกับ
สายที่
Jean Paul So Scandal กลิ่นหวานหอมออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่ ตัวต่อมาน้ำหอมคุณผู้ชาย กลิ่นสะอาด taste ผู้ดี ต้อง Montblanc Legend Les Blue หรือจะไปแบรนด์แฟชั่นสัญชาติฝรั่งเศส
ต้อง
กลิ่นออกแนวหอม floral สะอาดดูแพง
หรือ
จะเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นยั่วยวนที่เป็นเอกลักษณ์ ก็ต้องยกให้ Jean Paul Gaultier หรือสายที่ชอบออกแนวสะอาด ออกแนวแป้งมัช กลิ่นดูสุภาพขอยกให้ตัวนี้ และน้ำหอมใหม่จาก Tom Ford กลิ่น unique ไม่ซ้ำใครที่ใครดมก็รู้ว่าเป็นกลิ่นจาก Tom Ford และน้ำหอมกลิ่นสุดหรูที่แฝงด้วยความลึกลับและทรงเสน่ห์ เป็นกลิ่นหอมที่น่าหลงใหลสุดๆ กับ Carolina Herrera และทั้งหมดนี้เขาลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นแบบจุใจไม่มีขั้นต่ำทั้งหน้าร้านและในออนไลน์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง กันยายน หกเจ็ด นี้เท่านั้นที่ Sephora